สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับสหายบึกกับช่อง diy สไตล์บึก นี่วันนี้ผมจะมารีวิว
ยากครับยากครับยากครับ
นี่ครับ ไฟไฟโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ
ต้องต้องดูผลวิจัยที่เขาเขาเคยออกมา
พี เออี
นั่ง
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
มาครับ
เดี๋ยวจะมา
เขา
รีวิว
ได้
ความสว่าง
ที่
ส่วนการประกอบนี่ก็ไม่ยากนะครับ มันจะมี นี่ขาขามาให้ ซูมเห็นชัดไหมครับ ขา
ถามว่ามีวิตามินดีในร่างกาย
นี่หน้านี้ก็จะใส่
คำถามสรุปว่าถ้าร่างกายเรามีวิตามินดีเยอะๆ
น็อตเขาก็จะมีมาให้พร้อมเลยนะครับ
อาสรุปที่ค่อนข้างค่อนข้างตรง อันหนึ่งคือว่า ความเกี่ยวเนื่องของข้อมูลก็คือว่าตรงนี้ครับความเป็นไปได้ที่การที่เรามีวิตามินดีน้อยร่างกายของเรา
นี่ แผงรับแผงรับแสงมัน ชาร์จแบตประมาณ หกถึงแปดชั่วโมงนะครับ
การที่เรา ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถป้องกันโควิดได้นะครับอันนี้ต้องต้องบอกสองประเด็นนี้ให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 ้แตกออกจากกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่สองคือว่าวิตามินดีที่เขาพูดถึงปริมาณของคนที่มีวิตามินดีน้อย มากน้อยแค่ไหน เรามีที่ชัดเจนนะครับแล้วการที่เรา
นี่มันจะชาร์จแบตประมาณ
ก็
หกถึงแปด ชั่วโมง
วิตามินดีเยอะๆครับจะเป็นการที่
ใช้ได้ประมาณ
ในร่างกาย
ถ้าเปิดสว่างเต็มที่มัน
ในร่างกาย
จะใช้ได้ประมาณสัก
ว่าอาจจะมี
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับ มันจะมี
ซึ่งอาจจะมีอันตรายต่อ
ลองจากสว่างเต็มที่มา
เท่าที่ผม
นี่แล้วก็นี่
ก็คือว่า
ขาขาขานี้ไว้ยึดกับกำแพงนะครับ ยึดกับกำแพงหรือยึดกับเหล็กเนี่ย
อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องได้สร้าง
จะ
การที่จะ
น็อตมีไว้ให้พร้อมหมด
เกิดอาการรุนแรงของโรคโควิด
ทุกอย่าง
สิบเก้า ได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลตรงนี้ที่ผมสรุปได้จากการที่เรา
ส่วนรีโมท
จากสถานีวิจัยอ้างอิงมาว่า
นี่นะครับ
วิตามินดีในร่างกายเราสภาวะปกติไม่จำเป็นต้องมีการ
อันนี้
แต่มันขอให้ใช้เวลา
ปุ่ม ปุ่มเปิด ปุ่มเปิดจะเป็น
ในการ
เปิดความสว่างสุดนะครับ ปุ่มนี้จะเป็น
มีภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับ
โหมดคนเดินผ่าน
ประชาชนทั่วไป
จะไม่มีไฟแจ้งเตือน มันจะมืดดับไปเลย
คนกลุ่ม
มีคนเดินผ่านจะ
ในการ
สว่าง
นั้น
สว่างสุด
ความเสี่ยงต่อ
สว่างประมาณหนึ่งนาทีมั้งครับ
โรคจากวิตามินดีมาก
โหมดสอง โหมดสองก็จะมีไฟสถานะอยู่
ของเราที่มีมาก
ไฟมันจะรีรี มีคนเดินผ่านก็จะสว่างสว่างสุด
วิตามินดี ข้อมูลนั้นชัดเจน
ส่วนโหมดนี้จะเป็นโหมดเปิดทั้งคืนนะครับ โหมดสาม โหมดสามจะเปิดทั้งคืน
ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ป้องกันอะไรเลยเพียงแค่ว่ามี
สว่าง มันจะลองจากสว่างสุด
ประมาณนั้น
มันจะเปิดได้ทั้งคืนครับอันนี้
ความเสี่ยงเท่ากับการที่เราไม่ป้องกัน
นี่นะครับ มาเดี๋ยวรอถึงกลางคืนนะครับ จะมา
แล้วแล้ว
ดูความสว่างกันนะครับ ว่ามันจะสว่างขนาดไหน
ให้ปกป้อง
ไป นี่นะครับ นี่ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็จะสว่างประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโหมดสว่างสุดของมัน โหมด โหมดสว่างสุดมันจะกดที่ปุ่มเปิดนี้นะครับ ปุ่มนี้ จะซูมเห็นไม่ชัดนะ นี่ปุ่ม บนซ้ายมือนี่ ปุ่มเปิดจะเป็นปุ่มสว่างสุด ส่วนโหมดนี้ก็ นี่นะครับ มันต้อง โหมดหนึ่งนี่ ถ้า มีการเคลื่อนไหว มันจะติด มันจะติดเอง เนี่ยเดี๋ยวรอมันดับก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินผ่าน นี่ นี่พอเดินผ่านมันก็จะ มันมีเซ็นเซอร์จับ อยู่ นี่คือโหมด มีคนเดินผ่านมันจะติดเอง แต่ไฟไฟจะดับหมดนะครับ โหมดหนึ่ง ส่วนโหมดสอง โหมดสองก็ปุ่มนี้นะครับ โหมดสอง นี่มันก็จะเป็นไฟหรี่มาหน่อย เป็นไฟหรี่ ถ้ามีคนเดินผ่านมันก็จะติด มันก็จะสว่าง สว่างจ้าเลยนะครับอันนี้ นี่ทดสอบความสว่าง เดี๋ยวรอดูตอนดับนะครับ นี่มืดตึ๊บ เวลาเดินผ่านก็ตึ๊บ นี่ ส่วน โหมดที่สามโหมดที่สามจะเป็นปุ่มนี้นะครับ โหมดที่สามนี่ไฟจะสว่างยันเช้า นี่มันก็ยังสว่างอยู่นะครับ แต่ถ้าเปิด โหมดสว่างสุดนี่มันจะอยู่ได้ประมาณ ไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับ น่าจะอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมง
น่าจะอยู่ได้ประมาณห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ
นี่อันนี้คือโหมดสาม อันนี้คือโหมดสว่างสุด นี่ผม ซื้อมานี่ติดไป สามตัวสามตัวสี่ตัวแล้วครับเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มี นี่ นี่เปิดแค่สองตัวนะครับ หมดสว่างสุด ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้รุ่นสองร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นี่นะครับเดี๋ยวลองปิด รีโมท รีโมทมันจะใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับสำหรับพวกรุ่นพวกนี้ นี่ มันปิดหมดมืดตึ๊บ นี่นะครับ นี่คือการเทสแสงสว่าง นี่ นี่ครับ เทสแสงสว่างเดี๋ยว จะลองเทสแบบไกลๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวเทสแบบ นะครับเห็นไหมครับ สำหรับท่านใดที่ถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ